ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอนำเสนอถลกบาตรพระอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ก็จะเป็นลายธรรมจักรเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลวดลายที่ทำก็จะแตกต่างกันออกไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นจะไม่ซ้ำกันแน่นอนนะคะ ไหมที่ใช้ถักจะใช้ไหมแพรวาวนะคะ หรือซอฟต์สโตนนะคะ ของร้านคุณแพรนะคะ สบายใจได้ถักค่ะ สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook คุณแพรได้นะคะ ร้านสบายใจได้ถักค่ะ งานชิ้นนี้นะคะ งานสำเร็จรูปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูลายนะคะ อันนี้ในส่วนของฝาบาตรนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลายกลีบบัวล้อมรอบด้วยเสาธรรมจักร12 เสานะคะ ด้านข้างก็จะเป็นกลีบบัวเหมือนกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นกลีบดอกไม้ ปิดด้วยงานกลีบดอกไม้นะคะ บาตรชิ้นนี้จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ ส่วนตัวบาตรก็ลายเหมือนกันนะคะ กับลายฝาบาตร ก็คือตรงกลางก็จะเป็นกลีบบัวล้อมรอบด้วยเสาธรรมจักร12 เสานะคะ เติมกลีบบัว และตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายคล้ายกันนะคะ แล้วก็กลีบบัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดที่ลวดลายด้านข้างนะคะ ส่วนสายทอจะเป็นสายที่ใช้ในการทอนะคะ ก็จะมีความเหนียว แล้วก็นุ่ม ด้านข้างใช้เป็นประกับไม้นะคะ เวลาเข้างานเสร็จก็จะประมาณนี้นะปิดไม่สนิท นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ ถลกบาตรพร้อมบาตรนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะคะ สนใจสั่งถักจองคิวมาได้นะคะ คิวอาจจะนานหน่อยนะคะ เนื่องจากแม่ค้าติดงานในฟาร์มยาวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ